สวัสดีครับ FC ครับสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวแอมเลาะทุ่งครับ FC มาอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ถือให้เตะปากว่าซั่นครับแม่หน่อยครับ FC แม่หน่อยฝันแม่นเนาะ งวดที่ผ่านมาเนี่ยก็โอ้ยครับ ผีเด็กน้อยครับมาฮ้องไห้อยู่หน้าบ้านก็ออกบ้านเลขที่แม่หน่อยครับ7887บ้านเลขที่แม่หน่อยนี่ล่ะ เด็กน้อยครับแม่ชีอุ้มเด็กน้อยมาไว้อยู่หน้าบ้าน ว่าแล้วสิมาบ้านเลขที่แม่หน่อยเนาะครับ FC ก็มาตรงๆอีกแล้วครับโอ้ย บ่ได้เตะปากซ้ำงวดนี่ คักคักคัก อัน8งวดนะครับ FC 8งวดซ้อนเนาะครับ FC ออกบ้านเลขที่แม่หน่อยครับตามต่อครับวันที่16ตุลาคมพศ2568ครับแม่หน่อย เฮ้ย ผมยินข่าวว่าผีครับ เออเด็กแว่น ผมยินข่าวว่าผีมากระซิบข้างหูอีกแล้ว ผมยินข่าวว่าผีมากระซิบข้างหูอีกแล้วครับงวดวันที่16ตุลาครับ FC พศ2568เนาะกดไลค์กดแชร์ครับ FC เดี๋ยวสิพาไปถามเลขกับแม่หน่อยครับ สวัสดีครับแม่น้อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่หน่อย
โอ
สวัสดีค่ะแม่หน่อยสวัสดี
สวัสดีค้รับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
เตะปากยากคักเนาะแม่น้อยเนาะ
<laughs> จั่งใดคือเตะปากยากแท้ มันเป็นจั่งใด
เตะยากคัก
บอกให้เตะซะ2บาท3บาทมันบ่ได้เตะจักเทื่อ
บ่ได้เตะเลยเนาะ
บ่ได้เตะ
โอ
บ่ได้
จักเทื่อ
้ย
เตะจักเทื่อมันเป็นจั่งใดจั่งเป็นแนว
8งวดซ้อนครับ FC
<laughs>
แม่หน่อย8งวดซ้อนได้นี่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 ครับนี่นี่บ้านเลขที่แม่หน่อยนี่8778นี่เนาะครับแม่หน่อยเนาะ
ว่าสิให้เตะปากก็บ่ได้เตะ
บ่ได้เตะเลย คือคักแท้เนาะ
<laughs> จั่งใดจั่งบ่ได้เตะจักเทื่อ
โอ้ดวงแข็งคักแม่หน่อย
ครับดวงแข็งแรง
ดวงแข็งคักขนาดเลย
ยังบ่ได้เตะ
แขวบ่มีสิทธิ์โยกเลย
บ่
ครับ
มันเป็นจั่งใดจั่งเป็นแนวนี้
ครับ
แน่นอนแน่นอนครับ
อืม คัก
บอกให้ว่าแสนออกจัก10เล่มก็บ่ได้ออกจัก10เล่มก็บ่ได้ออก
เนาะ บ่ได้ออกเลยครับ
จั่งใดจั่งเป็นแนวนี้
ตามต่อประจำงวดวันที่16ตุลาคม วันที่16ตุลาคมพศ2568อัน ขาเซาเนี่ยไข้แน่แล้วบ่แม่น้อย นี่ๆๆๆพี่
มันถ้าย่างไปมันยังขัดอยู่อาจารย์
ถอดโอ้ถอดเฝือกแล้วตัวครับ
แม่น ไปเขานัดวันที่1ว่าหั้น
โอ้บ่
เขานัดวันที่1ไปเอาออกว่าหั้นเขาว่า อั่น ย่างไปสิเขาว่ามันขัดอยู่บ่ว่าซั้น
โอ้ยังขัดอยู่
แม่น เราย่างไปยังขัดอยู่
ยังขัดจักหน่อยอยู่เนาะ
แม่นเขาว่าบัดนี้ ให้กินยาม่วนหั้นเบิดซะก่อนเด้อ คันแม่นบ่นั่นก็จั่งมาใหม่เพิ่นว่า
อืม
เราย่างไปยังขัดอยู่นี่
สำคัญเนาะผีตัวนี้มันมาซุกหลัง
จั่งใดจั่งเป็นจั่งมาหักขาหักแขนกันได้
สิมาหักขาแนวใดล่ะ
อืม
โอ้ย
<chuckles>
มันเป็นหยังเป็นตาซังแต่ดีคัก
เนาะ
ตากนั่งจั่งใดจั่งนั่งตากผ้ายืนตากผ้าซื่อซื่อ กำลังสิไปเอาอันไม้แขวนผ้า ยืนไปยืนมาขาโถจะอ้อมพลิกลงบัดนี้
อืม
จังได๋เป็นแนวพลิกลงสุกโลด
สุกเลย ครับอ้าวบ่เป็นหยัง
เอาเฮ็ดให้ เฮ็ดให้กูย่างไว้คักๆตัวแนวนี้ในใจเจ้าของ
อ่างมันเถาะ อืม คนดวงแข็งบ่เป็นหยังดอก
เออเฮ็ดให้กู
ใส่บาตรหยาดน้ำให้เพิ่นแหน่อยู่บ่ล่ะครับกับผีสางข้างลายนี่
ให้เพิ่นนั่นแหละไปใส่อยู่
อืม
ให้เพิ่นนี่ล่ะไปใส่ยามบาดยามมื้อเช้า
ให้พ่อบ้านอยู่เนาะ อืมครับๆๆไข้ๆๆ
สุกจั่งใดสุกบ่ให้ย่างบ่ได้ไปฮอดโรงบาล 50พรรษา
อืม ครับ
6ทุ่มจั่งมา
ครับ
อืมครับ
จั่งใดเป็นแนวมาใส่ไปเอามันเฮ็ดให้กูย่างโถแต่มันเฮ็ดให้กูย่างกูขี้กูเหี่ยวยากตัวแนวนี้ในใจ
ผี ผีสุกเนาะ
ผีสุก
อ้าวเข้าเรื่องเนาะแม่หน่อยเนาะ
แม่น
ประจำงวดวันที่16ตุลาคมนี่เป็นแนวใดคือเฮี้ยนคักแท้ผีตัวนี้
บ่จัก
มันเป็นแนวใดเว้าสู่ฟังหน่อยครับแนวใดฝันแนวใด
มาสุกโลดสุกคลานมาแต่พู้นเด้พู้น
บ่อันงวดนี่แหมครับแม่หน่อย
หึ
ฝันแนวใดครับงวดนี้
ฝันว่าอั่น เขาเอารถมาใส่เอา
เอารถมาใส่เอาหยังครับ
แม่รถแท็กซี่มาใส่
ครับ
ไปจั่งใดเด้บ่จักคือกันพากันไปจั่งใดบ่จัก
ครับ
สิชวนไปอั่น ไปทำวัดว่าซั้น
ไผครับมา
จักบ่จักคือกัน
เป็นลักษณะหน้าตาแนวใดมาส่วน
คน สิสูงอันส่ำอันนี่ล่ะรุ่นอันแม่เจ้านี่ล่ะ
อืม
นี่มาชวน
ครับ
ผมบ่ผมสั้นๆซะ ไปจั่งใดบ่จักคือกัน
ครับ
ลูกน้อยลูกน้อยสองคนบัดนี้
ลูกน้อยมาอีกแล้ว
แม่น ตายอีกเด้กูบัดนี้
โอ้ครับ
ลูกน้อยสองคน ไปจั่งใดเด้บ่จักคือกัน ไปเป็นหมู่แหน่ว่าซั้นสิพาไปนี่คราวเดียวว่าซั้น เขาว่า ไป ไปสิมาส่งข้อยอยู่บ่ล่ะเราก็บ่ได้ถามเขาก็บ่ได้บอก
ครับ
เขาก็บ่ได้บอกว่าสิมาส่งก็เด้อมื้อสิจักทุ่มสิมาส่งเขาก็บ่ได้บอกเรา
ผู้หญิงหรือผู้ชายพาไปน่ะครับ
บาด มีหญิง
โอ้
ลูกมีเขามีลูกน้อยอยู่หั้นสองคน
ลูกน้อยสองคนอีก
แม่น
อืม
มาจั่งใดแล้วบ่จักบาด มาส่งฮอดนี่เขาเมือเลยบัดนี้
มาส่งฮอดบ้านนี่
มาเมือเลยบัด
โอ้
ลูกน้อยถิ้มไว้ให้เลยบัดนี้
ถิ้มว่าลูกน้อยไว้ให้อีก
ถิ้มไว้ให้ลูกน้อยไปเลยบัดนี้
อืม
บัดนี้เขาว่าสิมาตื่นขึ้นเด้อสิมาเอาซั้นสิเขาบ่ว่าบอกเขา
อืม
บัด เขาก็บ่บอกเขา
ครับ
จั่งใดแล้วบัดนี้ความฝันว่า พ่อแววว่าอั่นมาเอาลูกคืนเด้อว่าซั้น
มาเอาลูกคืนแล้ว
แม่น
ได้ยินนั่นน่ะ
หูยินหูยินน่ะ
ได้ยินในหูนี่
หูในหูนี่
โอ
สิมาเอาลูกคืนเด้อว่าซั้น
้ ครับ
เบิ่งนับเบิ่งนิ้วมือเด้อเขาว่า
อืม
ผู้หนึ่งแม่หญิงข้างหนึ่งนั่น เขาว่าแปด
ข้างหนึ่งว่า8
แม่น
ครับ
แม่หญิงข้างหนึ่งแปดเขาว่า
แค่8
แม่น
ครับ
บาดนี้ผู้ชายข้างนั้นเขาว่าหญิงชายหนึ่งหญิงหนึ่งเขาว่า มันเป็นแฝดนะมือเขาว่า
โอ้เด็กน้อยแฝดบ่ครับ
เด็กน้อยแฝด
อืม
นับเบิ่งมือเขาเด้อนับมือเด็กน้อยเด้อมันข้างหนึ่งนั่น ข้างหนึ่งแปดว่าซั่นเขาว่า
ข้างหนึ่ง8
แม่น ข้างหนึ่งแปด
ครับ
โทษเด้อบัดนี้ข้างขาเด็กผู้ชายนั่นนับเบิ่งโลด เก้าว่าซั่น
เก้า
แม่น
อืม
8 9
89
89
แม่น
หือ89เลย
แม่นเปิด89เลย
ก็สิเป็นเลขเท่านั้นตั่วเนาะครับ
แม่น
อืม
ทั้ง18ทั้ง19
โอ้นิ้วน่ะ
แม่น
ครับ ทะเบียนรถแท็กซี่มีบ่
บ่เห็น
บ่เห็น
บ่เห็นเลย
อ้าวไสว่าผีเพิ่นกระซิบข้างหูบอกเลข
บ่มีเลย
อืม
บ่มา
อืมบ่มา
บ่
บ่มาเลย
อันนี้เป็น
อืม เป็นเด็กเห็นในนิ้ว
เห็นแต่นิ้ว
นิ้ว
อืม
เขาว่าอันโทษเด้อเขาว่าเมียนผ้าอ้อมให้นำแหน่เด้อเขาว่า
ครับ
เขาว่าเมียนขี้นำแหน่เขาว่าเมียนขี้ลูกน้อยนำแหน่ว่าซั่นเขาว่า
อ้อ อืม
จั่งใดเดะเขาว่าจั่งใดจั่งว่า7227
ผีนั่นว่า
มีแม่นว่า
อืม
7227
เว้าออกมาเลย
เว้าออกมาเลย
อืม
อืม
เขาอยู่นำอยู่ในเขาเมี้ยนผ้าอ้อมให้มันเด็กน้อยน่ะ
ครับ
อืม
อยู่นำอยู่ในใต้ผ้าอ้อมเขาเลย
กระซิบบอกเลย
กระซิบเลย
ครับ
อืม
ตัวไหนก่อครับ
7227
7227 อืมเอาเขียน72ลงครับแอดมินกับอัน89
แม่น
89นี่เห็นอยู่ใน
ในผ้าอ้อม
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 โอ้เป็นผู้เฒ่าบ่แม่น้อย
สิรุ่นอันนี้ล่ะรุ่นอัน
โอ้รุ่นทองมีสามดาวนี่
แม่นรุ่นนี้ล่ะ
อืม เออครับผมครับๆๆฝันเห็นเด็กน้อยยามใดแม่นยามนั้นเนาะ
แม่นคือกันบ่จักคือกัน เขาอั่นว่ามาเอาลูกคืนเด้อเขาว่า
อืม
สิมาเอาลูกคืนว่าซั่น
ครับ
เขาถิ้มให้เลย
อืม
เอาคันบ่เอานั่นบ่โทษเด้อคันสิเอาคันบ่เอางวดถูกงวดนี้ สิบ่มาหาเลย
อืม
อิหยัง
ให้ออก10เล่มเลย
อืม
ให้ออก10 เล่มเลยว่าซั่น
โอ้ยจั่งของหัวแน่เนาะ
คันบ่ถืองวดนี้
คันบ่ถือว่าก็10เล่มเลยเขาว่า
<laughs>
บ่ต้องมาหาจักเทื่อเลยเขาว่าบ่ต้องมาหาเลย
โอ้ ก็สิเอาออกหลายแถวไว้
จักเด้เขาว่าออก10เล่มเลยเขาว่าบ่ให้ยำเขาเลยว่าซั่น
บ่ถูกให้แต่บ่ถูกให้เตะปากออก10 เล่ม
เออบ่เตะปาก10เล่มเลยเขาว่า
อื
<chuckles>
เอ้ามึงสิบ่ให้กูยำเขาซะบ่เนี่ยมีใจ
ม โอ
มึงสิให้กูกินข้าวต้มซะบ่
้
ความฝันนั่นว่ามึงสิให้กูกินข้าวต้มซะบ่มึงสิบ่ให้กูแขวออก10เล่มบ่นี่
บ่
แม่น้อยเห็นเลขในผ้าอ้อมตัวแดงบ่ล่ะครับ
แดงจึ่งครึ่งเลย
แดงจึ่งครึ่งเลย
แม่น
ป๊าดโธ่
อ๋อเห็น 89 แดงคือ
บ่อยู่ในนั่นอยู่ในก้นเด็กน้อยนะ
ในก้นเลยบ่ครับ
แม่นกำลังสิเมียนอันนั้นให้มันผ้าอ้อม
โอ้บ่ได้อยู่ในผ้าอ้อมติซั้น
บ่
ในก้นเลย
ในก้นเลย
อ๋อ
อืม
อืม
สามตัวเพิ่นบอกบ่ล่ะ
บ่บอกเพิ่นบอกสองตัวนี่
โอ้บอกแต่สองตัว
แม่น
78นี่โอ้อันนี้หยังก่อ72นี่
72 กับ 89 กระซิบบอก
72 72นี่เพิ่นกระซิบบอก
7227
ค่ะ
แม่น
อืม
ค่ะ
ครับอ้าว FC
อืม
ตามต่อแม่หน่อย
คันแม่นเพิ่นว่าคันบ่ถูกงวดนั่นบ่ให้ออก10เล่มเลย
ให้ออก10เล่มเลย
<laughs> แม่บ่ให้ยำเขาให้กินข้าวต้มให้กินข้าวต้มเลย
ให้เตะปากเลย ครับ โอ้ยบ่ได้เตะง่ายเด้อ8งวดซ้อนเนาะแม่หน่อยเนาะ แม่หน่อย8งวดซ้อนครับเอาถือนะครับ
8งวดซ้อนล่ะ
8งวดแล้ว
โอ
ค่ะ
้
FC สถิติคักขนาดเลย
คักแรงเนาะครับเนาะ
คันถ้า แม่นงวดนี้ก็อ้าวสิทำบุญให้อีกเนาะ
ฮ้วย
<chuckles>
ครับอย่าลืมเลขเก้าหมุนขึ้นเป็นเลข6นำเด้อครับเอา86นำเนาะ
ครับ
แม่น
ครับอ้าวไผสิถามหยัง
บ่มีค่ะ
บ่าวแต้มทองมี
คักหลายแม่น้อยนี่เนาะ
<laughs>
แข็งแข็งดวงแข็งคัก
แน่นอน ดวงแข็งครับ
อ้าวอ้าวมันก็แม่นตั่วล่ะ
บ่ได้เตะจักเทื่อปาก
อืม
บ่ได้เตะจักเทื่อ <laughs>
อื ม
โอ้ย
อืม
ครับ
ครับอ้าวหายดีเร็วๆเด้อแม่หน่อย
คัก
สาธุ
เนาะ เลขก็ขอให้เข้าครับ FC แคปหน้าจอไว้
อืม
สาธุให้
เลยครับ
ค่ะขอบคุณค่ะแม่หน่อย
ย่างให้ สวัสดีค่
อ้าวให้
ขอบคุณค่ะ
ะ
ย่างได้เร็วๆครับอ้าวเดี๋ยวสิให้อัน
ให้เซาไวไวแหน่เถาะ
ขอบคุณหลายๆครับแม่น้อยครับ
กำลังใจ สิให้แนวไปซื้อยาอยู่
ค่ะ <chuckles>
สิให้เงินไปซื้อยาอยู่แม่หน่อยเนาะครับ FC ผีสุกเพิ่นผีผลักครับ
<chuckles>
ถูกเลขดูหลายอันนี้ล่ะมาวนมากวนอยากได้ส่วนบุญ
มากวน มากวนหลายมันสิให้ขาหักบ่จัก
มัน อยากได้ส่วนบุญส่วนกุศลเนาะแม่หน่อยเนาะ
จักบ่จัก
เอากดไลค์กดแชร์ครับพี่น้อง FC ประจำงวดวันที่16ตุลาคมพศ2568เนาะ7227กลับกันนำครับ8998ครับเลข9นี่หมุนขึ้นเป็นเลข6นำ6886ครับเป็นตัวเลขที่สวยงามกับแม่หน่อยครับบ่ถือให้แขวออก10เล่มครับเดี๋ยวครับมื้อนี้ครับบ่าวแอมเลาะทุ่งมีของดีมาฝากครับมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเมืองของดีกันครับขอบคุณครับแม่หน่อย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ่าวแอมเลาะทุ่งนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับเดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชมเป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับค้าขายไผขายของบ่ดีลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่านเอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชมเอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทองซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่าวิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะอู้ดีคักครับท่านผู้ชมไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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 อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลยเปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ้
ครับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อมีกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐาน ให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพีแอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพีแอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเลาะทุ่งกับบ่รอช้าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราตรงนี้ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ